สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
การแบบนี้นะกิน
ตอนนี้อยู่ที่ร้านปลาเผาริมคลอง
ครับ
อันนี้อยู่เขตไหนครับ
อุ้ย
พ่อภัทรวุฒิ
อ่าสุพรรณ สวนแตงสวนแตง
สวนแตง สวนแตงเนาะ
ท้าสวนแตงแวสุพรรณ
โอ้ สดๆเลยครับ
โอ้แบบแพง
ครับ เต้นป่ะพี่
เผาสดๆเลย
ใช้อย่างนี้กุ้งเต้นเลยกำลังแตก
กุ้งเต้นรุ่นนี้บ่ไหวดอกมันใหญ่โพด
เจ้าเจ้าเจ้าจับกุ้งเต้นเลยกำลังแตกแน่เลยพอโดน
ป๊าบยังไง
เมนูเด็ดของเพิ่นปลาเผาบ่ครับ
ปลาเผาปลาเผาที่นี่แนะนำให้มาทานปลาเผา
ปลาเผา ปลาเผาปลาช่อนนา
ปลาปลาช่อน
ตั้งแต่ก่อน
ครับ
มาได้เลย ไว้เอา
พ่อภัทรวุฒิ
ครับ
เพิ่นเป็นคนเมืองกาญครับ แต่ว่าเพิ่น
ครับ
อันนี้ตัวใหญ่สุด
สุพรรณกับกาญกับบ่ไกลกันครับ
เนี่ยไซส์ใหญ่ เจ็ดแปดตัวโล
เพิ่นแนะนำมาร้านนี้
เนี่ยเนี่ยผมก็ได้ เอ๋ตอนเอาเด็
ระวังเงียงมันปากเด้
นี่เอาเด็ไม่น้อย
เงียงมันปากเด้
รีบไหมครับ
นี่ครับก้ามเนี่ยตัวเจ็บเลยเลย
มื้อแลงพ้อกันวัดดอนคาครับ สุพรรณบุรีครั้งแรก
กล้ามมันน้อยๆมันเจ็บบ่
เจ็บดูตัว หลอพี่ล่ะ
เออ
หลอพี่ละ
สุพรรณบุรีก็
เพราะมันนี่เจ็บบ่
ตำนานลูกทุ่งดัง
นี่มัน
ๆ ครับแต่ก่อน
กล้าม
ครับ
ไวพจน์เพชรสุพรรณ ศรเพชร
เขาขายกันโลเท่าไหร่ไม่รู้
พุ่มพวงดวงจันทร์ สายัณห์สัญญา เสรีรุ่งสว่าง หลาย ๆ คนครับ
เท่าไหร่นะ
เนี่ยมันก็นางจะรออยู่บ่
หลาย ๆท่าน ตูนบอดี้สแลม คาราบาวเนี่ยครับสุพรรณบุรีครับ
เบิ่งเนี่ย
เข้าเลย
ไปซื้อซื้อบอก
นี่ครับ
นั่นนายจะกุ้งนก
โอ้ย
เงียงมันสิปากเด้
นี่มือเด้
มันหนีบมือเด้
โอ้โหตัวใหญ่จริง
อันนี้เขาเรียกไม่น้อย
นี่ตัวนี้มันไม่กัดเพราะมันไม่มีเงียง
แม่น้อย ต้องว่าเนอๆแน่เนาะเนอๆหน่อยหนึ่ง
ใช่ไหมพ่อ ทางนี้ต้องเรียกแม่น้อยใช่ไหม
แม่น้อย
<laughs> แม่น้อย
ตัวเอ๋
ตัวเอง
มันปากบ่นี่
นะ
มันปากบ่ครับ
มันก็ดีอยู่เด้
บ่เอากุ้งเพิ่นสิตายเด้อนั่นไปเฮ็ด
กุ้งมันจะดีตัวถอยหลังตลอด
อืม
เอาไปทำกุ้งเต้น
ก็จอดชาชา
สามตัวอร่อย อร่อยได้พอนุ่น สามตัว
เอาปะล่ะ ลองลองวะล่ะ
เต้นสวดๆได้สิ
ร้านเขาจะทำไม่บอก เอากุ้งก้ามกรามไปทำกุ้งเต้นเนี่ยนะ
เอา ใส่ปลาเพิ่นอยู่ใส่บัดนี้
ปลาปลาเทินเผากุ้งใน
อ๋ออยู่ข้างหลัง
คุณเผาปี๊บ เหมือนไก่อบฟางอ่ะ
ครับ
ใช้ปี๊บอบปลาช่อน
ลูกค้าเพิ่นหลายเลยเต็มร้านเลย
เยอะเยอะเยอะ
ลูกค้าเยอะมากเลย
ลูกค้าเยอะยิ่งเสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะ
ไปไปรออยู่บุญ
ป่ะป่ะ
หางปลาวิ่ง เดี๋ยวเธอจะใส่กระปุกในปากก็ได้
เนี่ยนี่เด้หวาน
อันนี้บ่ กินข้าวก่อนบ่จังหวาน
หางปลา
หวานปลา
ฮะ
กินข้าวก่อนบ่ เกินไง
จะได้ใส่มืออยู่จีก็งับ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 หลดอืม
รอรอกับข้าว
เออไปลองวานลองวานดูก่อน
เอาจากอัน
สองอันอันละสิบ
สองอัน ยิ้มน้อย
สองอัน
อ่าเดี๋ยวต้องใคร
เอามื้อนี้มี เอฟ ซี
เดี๋ยวจ่ายถ่ายกับพ่อเอกด้วย
ที่สุพรรณ ครับ
ถ่ายกับพ่อเอกด้วย
เอฟ ซี ที่สุพรรณบุรีครับ เอา เดี๋ยววันนี้จับโทรศัพท์ให้นะ เป็นถ่ายรูป
พ่อเอกด้วยพ่อเอกด้วยพ่อเอก
เดี๋ยววานอาหารปลาก่อน เอฟ ซี อยู่นี่ก็มีครับสุพรรณบุรี เอาลองวานดู มาบ่
เอื้อนนะแม่ลูก
พอนน
เอื้อนนะแม่
เอาเอา
เออมันจะ
ต้องเอื้อจังไดล่ะ
ใช้ใช้คาถาประสังเสก
เอาคือบ่มี
ใช้ป่า
เอ๊ะเดี๋ยวมันก็มา
นี่เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
ตัวบางใหญ่นึงแม่
ตัวใหญ่เลย
บ่
เอาไปแล้ว
แม่นแม่น อุ้ยตัวบางใหญ่นึง
โอ้ยปลาอย่างนี้
ปลาสวายนะเป็นปลา
ไปยังปลาซิวไงติ
ปลาสวาย
สวาย
เอ๊ะ
สวายกับยี่สก
ปลาดุกหรือปลาสวาย
เพิ่มมาสองตัวนะ
หมดไหมตัวเดียวก็พอมั้งบอกมันหลายอย่าง
โอ้ย ตัวบักใหญ่เลย
อิ่มแล้วก็ไปนอน
เบิ่งเบิ่ง
เออนี่เด้
ปลาดุกหรือปลาอย่างสวายบ่
โอ้ตัวบางใหญ่เลยแม่น้อย มีลิปลาเอียงเกาะทับทิมกับเมีย
นะสวายกับปลาบึก
โอ้มาแล้ว
โอ้
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ยี่สก สวาย
ปลามันใหญ่กว่าคนจริง
อุ้ยมีปลานะพร้อมเลย
เนี่ยปลาครับ
ปลาคาร์ฟ
ปลาปลาทองก็มีตัว
ครับปลาครับ
เอาเมนูเพิ่นมาแล้ว ผัดเผ็ดหมูป่าบ่ ต้มยำรวมมิตร
มันก็อยู่ได้ว่าปลาครับ น่ะมันบ่ได้ใสขนาดนั้น ตั้งหลายตัวที่เลย
บ่แม่นปลาคาร์ฟมั้ง
เนี่ยพระเอกตั้งหลายตัว
แดงๆไหม
ปลาทองปลาในทองมั้ง
ปลาครับนั่นน่ะนั่นน่ะ
บ่
จ้ะ ที่เขาขายหนังกับปลา แม่นน่ะปลาครับเนี่ยน่ะพระเอก น่ะ
เออแม่นแม่น
คืออยู่ได้ แน่อีกอ่ะ หลายโล
ก็จะได้เมนู
เดี๋ยวกินไป
เอาหนังไฟมันเดือด
นะผม
เดี๋ยว
ภัทรวุฒินั่งนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกลับบ้านไปเดี๋ยวพ่อจะไปสอยมะม่วงแก้วก็มีนี่ ยังไม่ได้สอยเลย
เจ้าขมิ้นนั่นใหญ่ๆนั่นบ่ลูกใหญ่ๆใช่ไหมโอ้โหแซ่บเด้
ใช่อะแก้วเหลืองๆอะ แก้วขมิ้น
มันเป็นสามฤดูไหมคะพ่อ
ไม่ไม่ไม่แก้วขมิ้นเลย มะม่วงแก้วที่ว่าเนื้อเหลืองๆอะ ไม่มี
มันมันมันออกสามฤดูไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
อยู่บ้านนะมันออกทั้งปีเลย
ออกออกตามฤดูกาล อันนั้นมันช่วงกระดานหรือเปล่า
แก้วขมิ้นนี่แหละค่ะเนาะแต่ว่ามันมันบ่ออกทุกต้น
อ๋อ
มันออกเป็นเป็นบางต้น
โอเค
แต่ว่าได้กินทั้งปีเลย
จะไปช่วงๆมัน
เอาไม่น้อยดูพี่
ให้หิวกินก่อนเลย อยู่ที่อิ่มนะ แองจี้
เดี๋ยว
เขาพ่อบ่สั่งมาใหม่กันเลยจ้ะ
เอาหมอมาพี่ เอาหมอพี่หมอต้องพี่รถ
ไปสั่งข้าวเพิ่มไม่ได้
อืมตักได้อยู่
แม่หมอ
กินเยอะๆนะแม่น้อย
กินเยอะๆนะแม่น้อย
หยอกเซลได้ผู้เดียวเนาะแล้วก็
เดี๋ยวผู้สาวเนาะ
ก็มีแฟนผู้เดียวเนาะเฮ็ดได้เนาะ
ไอ้ ตั้งแต่พอโจทำคอนเทนต์แล้วแซวใหญ่เลยนะเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ
เออแต่ตัวนี้
แม่น้อยกินเยอะๆนะ
อีสุพิสัยต้องใส่อีกหมอหนึ่งบอก
อืม
ใช่
เอาที่มานั่งอยู่ทางนี้เลย
เดี๋ยวสั่งนี้ก็ได้ สั่งโฉบก็ได้
มันจะบ่มีหมองว่างเลยจ้ะ
มันจะแคบ
บ่แม่นหมอ
บ่เขาสั่งมาเพิ่มอีก
พี่ก็ได้เอามา
ก็คืนหม้อเพิ่นไป
ให้พ่อเอกก่อน
ไอเดียพรว่า
ผมพ่อไม่เป็นไร
ให้พ่อภัทรวุฒิก่อนก็ได้
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ทานข้าว
เอาคือว่าบ่ทันเขา
กลางวันไม่ทาน
เยอะ สั่งมา
เดี๋ยว
เดินมาก็ถึง
เมนูเด็ดร้านนี้ปลาเผา ปลาช่อนนาเผา
อืม
หืม
น่าจะมี
เปิดไฟ
มีอยู่บ่
เปิดไฟสวิตช์ไฟ
เปิดไฟตัวนั้น เออเปิดดี
แจ้งบ่
เปิดแน่ก็ดีเฮือนเนี่ย แจ้ง
ไปก่อนเลย ผมลบก่อนก่อนหนึ่งชุด จะได้ถ่ายง่าย
ลูกค้าเพิ่นหลายแห้งร้านนี้ มาเรื่อยๆเลยเต็มเลย
ช่วงเที่ยงจะมีมีแต่คนจอง
เที่ยง
มีแต่จ้องล่วงหน้าเนาะ
โทรมาจองไว้เลย
แสดงว่าฝีมือเพิ่นดีนะ
บ่ได้รอโดน
บ่ได้รอโดนเลย
มาแล้วเนี่ย
ปกติหลายๆนี่ต้องต้องทาร่นอยู่เลย หลายโต๊ะ
มีแต่ปลาช่อนเผานานๆหน่อย
ครับ
เอาฟัง
มื้อแลงพอกันครับ วัดดอนคา อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ